เช้านี้อากาศสดชื่นเลยค่ะ วันนี้ออกมาสวนสายหน่อย 8 โมงกว่า มารับวิตามินดี นี่กล้วยเดี๋ยว อาทิตย์นี้น่าจะเก็บได้หลายเครือค่ะ อาทิตย์หนึ่งในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ถึงจะได้กลับมาสวนนะคะ ก็จะมาชมกัน ทุกวันหยุด นะคะ รู้สึกว่าจะมีลมแรงเพราะว่าต้นกล้วย เอ็นไปหลายต้นเลยค่ะ นะคะ สังเกตว่า ต้นที่จะตัดได้แล้วเนี่ยเขารับน้ำหนักไม่ไหว จะมีเสียงไก่ขันเสียงนก นะคะ ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาเก็บตำลึงไว้ ทำน้ำพริก จิ้มน้ำพริกเย็นนี้ค่ะ อ้าวแล้วใครมาเปิดหน้าสวนเรานี่ โอ้ย เช้านี้ชบา ด่าง บานหลายดอกเลยค่ะ สวยไหมคะเนี่ยดอกชบาใบด่างค่ะ ชมธรรมชาติ ทำให้เราผ่อนคลายได้นะคะ ซึ่ง อาทิตย์ ที่ผ่านมานะคะก็ วันปกติ จันทร์ถึงศุกร์เราจะทำงาน ประจำนะคะ ซึ่งก็อาทิตย์นี้ ออกโรงเรียนวันละ13โลงกลับมานี่แบบว่าโหหมดสภาพเลยค่ะ เพลียมาก ไม่อยากจะพูดกับใครเลยอ่ะเหนื่อยสุดๆปวดร้าวไปหมดเลยค่ะ วันนี้ได้มาผ่อนคลายนะคะ เดี๋ยวจะผ่อนคลายสัก1 ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวกลับไปตรวจงาน ที่บ้านใหม่ค่ะ เพราะว่า เกรงว่าจะทำไม่ทันนะคะ โรงเรียนก็เพิ่งจะทยอยส่ง คำขอครูพันธ์มา เดี๋ยวต้องกลับไปตรวจแต่ ตอนนี้ขอมา ชมธรรมชาตินะคะ เพื่ออัดฉีดร่างกายให้พร้อมกับการทำงานหน่อย เมื่อคืนก็ หลับสนิทเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นดอก ดาวกระจายค่ะ ก็จะมีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะคะก็เหลืองเข้มค่ะไม่ออกส้มนะคะ ก็ ธรรมชาติช่วยได้ค่ะธรรมชาติช่วยได้บำบัดนะคะ ให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะคะ อันนี้นะคะมะเขือเราก็เก็บไปได้เยอะนะคะทีนี้ถึงเวลาที่เขาก็ อายุเยอะแล้วก็เลยตัดตอนนะคะเขาบอกว่าให้ตัดแล้วแต่งเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ก็อยู่ได้นะคะแต่มะเขือเนี่ย ว่าจะปลูกขึ้นใช้เวลานานมากเลยค่ะคิดว่าจะไม่ได้ผลนะคะแล้วพอเขาโตเนี่ยก็บอกจะโตโหกว่าจะรอดเครื่องตัดหญ้าได้ค่ะต้องประคับประคองต้องบอกคนสวนว่าเราตัดหญ้าช่วยดูหน่อยนะว่าต้นมะเขืออยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือ มะพร้าวค่ะที่เราซ่อมอยู่เรื่อยๆอะค่ะ <laughs> ก็ ทุกอย่างนะคะต้องมีการลองผิดลองถูก เรียนรู้ไปจากประสบการณ์ที่เราไม่เคยทำนะคะอันนี้ มันก็ ไม่ใช่อาชีพของเราค่ะแต่ว่าเป็นอาชีพเป็นที่รองรับเป็นที่ผ่อนคลายให้กับ ตัวเรานะคะจากที่เราทำงานหนัก จากงาน ประจำอะค่ะก็เลยจะช่วยปลูกสวนตรงนี้ไว้ผ่อนคลายให้กับเราได้ในวันหยุดนะคะรู้สึกว่าร่องนี้นะคะอาทิตย์นี้จะเก็บกล้วยได้หลายเครือค่ะ นะคะที่เห็นนี่3เครือละ นะคะ กล้วยของเรานะคะสวนของเราลูกจะไม่ค่อยใหญ่มากค่ะกำลังทานเลยนะคะ ก็ รสชาติอร่อยนะคะจะเป็นพันธุ์มะลิอ่อง นี่นะคะอันนี้เดี๋ยวเย็นนี้ก็น่าจะมาตัดได้แล้วค่ะ เริ่มมีสุกค่ะเครือแล้วนะคะ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ตัดได้ยัง ถึง2อาทิตย์หรือยังเนาะหญ้า ขึ้นอีกแล้ว นี่ดำอินโดค่ะ ยืนสง่างามอยู่กลางสวน นะคะถ้า ต้นจริงเนี่ยจะสวยมากเลยค่ะแต่ถ่ายวิดีโอนี้จะไม่ค่อยเห็นความสวยเท่าไหร่ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะถือว่า เราก็ไม่ได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อเลี้ยงชีพใน ของเราในทุกวันนี้นะคะเพราะว่าอันนี้แค่เป็นแบบช่วยให้การผ่อนคลายอันนี้น้องบัวนะคะตรงนี้ออก1ดอก นะคะ ธรรมชาติ ช่วยเราได้เยอะเลยค่ะ ถ้าทุกคนคิดว่า ธรรมชาติ ช่วยผ่อนคลายเราได้นะเราก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ค่ะ ไว้เพราะว่าในยุคนี้นะคะวัยทำงานเนี่ยนะคะมนุษย์เงินเดือนเนี่ย โดยเฉพาะระบบงานราชการนะเปลี่ยนไปเยอะค่ะระบบงานราชการทุกวันนี้นะคะไม่ได้ว่าสบายนะคะทำงานเต็มที่เลยค่ะ แล้วระบบงานก็จะมีการพัฒนาโดยใช้ ดิจิทัลเข้ามานะคะในการพัฒนาปรับปรุงระบบทุกอย่างจะต้องใช้ระบบเทคโนโลยีหมดเลยนะคะดังนั้นคนที่อยู่ในวงการนี้คุณจะต้องอยู่ได้ทำได้และอยู่ได้ค่ะนะคะแล้วก็ต้องใช้ความคิด create ในการเขียนงานนะคะ จะทำงานตามเส้นทางกรอบที่เขากำหนดมาก็ไม่ใช่แล้วตอนนี้ต้องมีการ create งานขึ้นมาเองอะค่ะว่า เป้าหมายอย่างนี้แล้วคุณจะมีแนวทางนะคะกรอบแนวทางในการดำเนินงานอย่างไงนะคะ เพื่อให้งานสำเร็จนะคะ ทันเวลา นี้ค่ะอีกหนึ่งเครือนะคะที่เราจะตัดได้แล้วเหลี่ยมน้อย นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะก็เย็นสบายเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายแทบจะไม่อยากจะกลับไปอยู่ที่บ้านเลยอะเนี่ย เดี๋ยวว่าจะโทรหาช่างมาให้ทำที่พัก ในสวนนะคะ ถ้ามี Wi-Fi นี่สามารถนั่งทำงานที่นี่ได้เลยค่ะ อากาศเย็นตามธรรมชาตินะคะไม่ต้องเปิดแอร์ เนี่ยค่ะตรงนี้เขาจะมีอยู่5ดอกประจำเลยค่ะ เขาจะบานอยู่ประมาณนี้ นะคะสดชื่นเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบสวนของเรานะคะ ก็จะมีทุ่งนา จะเห็นว่าข้าวนะคะข้าวเริ่มออกรวงแล้วค่ะเดี๋ยวให้ชม นาข้าวกันก่อนนะคะ อันนี้นะคะข้าวเริ่มออกรวงแล้วนะคะ คาดว่าเดือนธันวาค่ะเดือนธันวาก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว นะคะก็จะมี แปลงนี้ก็จะมีหญ้าขึ้นเยอะอยู่ค่ะดอกหญ้า อากาศดีค่ะมีเสียงนกนะคะนกบินให้เราแบบชมอะค่ะ ส่วนนี้นะคะเราใช้เวลาในการปลูกมาอยู่ที่1 ปี 3 เดือนค่ะตั้งแต่ 4 กรกฎาคม นะคะถ้าเกิดคนเห็นในเพจ บ้านสวนธนพรมะพร้าวน้ำหอมนะคะตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะหน้าปกเพจนะคะเราจะมีตั้งแต่เราปลูก เขาเรียกอะไรอะขุดร่องสวนนะคะ จะว่างเปล่ามาก นะคะ ที่แปลงนี้เป็นที่สวยค่ะใครเห็นใครก็ชมนะคะ ก็เป็น สมบัติเก่าแก่ของปู่ย่าตายายนะคะ ตุ่มก็เลยไป นำออกมานะคะเพราะว่า แม่ก็ ไม่อยากให้เป็นของคนอื่น นี้ก็จะเป็น เล็บมือนางค่ะเล็บมือนาง เล็บมือนาง เครือใหญ่น่าจะ เริ่มเก็บได้แล้วมั้งคะเครือใหญ่ซุกอยู่ข้างใน แหน่แดงนะคะ อยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่จังเลยอ่ะให้เขากินแหน่แดง นะคะเยอะมากเลยค่ะ ได้แต่คิดนะคะไม่รู้ว่าน่าจะไม่มีโอกาสได้ทำ อันนี้ก็จะเป็นดงกล้วย กล้วยร่องนี้จะงามมากค่ะต้นสูงแข็ง กอนี้จะเป็นกอที่ได้มาจากบ้านพี่เนตรอะค่ะ ใช้เวลาปีกว่านะคะถึงจะได้ลูกอะค่ะ ถึงจะออกลูกนะคะลำต้นเขาจะสูงมากอะค่ะ แต่ว่าที่พันธุ์มะลิอ่องนะคะพันธุ์ต่างๆที่เรานำมาปลูกอะ ใช้เวลาไม่ถึง1ปีนะคะประมาณ8เดือนนะคะโดยเฉพาะเล็บมือนางนี้8เดือน นะคะเก็บ อ้าวมะละกอ น้องสุกคาต้นแล้วเหรอเนี่ย ทำไมน้องแก่แดดจัง <laughs> ลูกเล็กมากเลย แล้วสุกแล้วอ่ะพี่ๆเขาลูกใหญ่กว่านี้ยังไม่สุกเลย <laughs> ดูดิ ทำไมนางรีบสุกอ่ะเด็ดไปเลย เล็กมากเลยค่ะ แต่ว่า น้องตันมากเลยนะคะเนี่ยรู้สึกจะไม่มีไส้เลยอะค่ะ เดี๋ยวเราเอาวันนี้แม่ เก็บ เมล็ด มะละกอกับพริกอะค่ะมาให้ปลูก นะคะเดี๋ยวจะโรยแม่บอกให้โรยอยู่ข้าง ขอบรั้วนะคะก็ ไม่รู้จะขึ้นไหมนี่ค่ะ เมล็ด พริกกับมะละกอนะคะ เขาบอกว่าซื้อพริกมามันเยอะก็เลยจะให้มาโรย ดูแต่ก็จะไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยปลูกอะไรไม่เคยขึ้นเลยมือ เดี๋ยวลองโรยๆดูนะคะขึ้นก็ขึ้นค่ะ โรยมันตรงนี้แหละ ค่ะบริเวณที่เราโรยเมล็ดนะคะก็จะโรยแถวๆนี้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิด ขึ้นจะถ่ายให้ดูค่ะว่ามันขึ้นแต่ถ้าไม่ขึ้นก็จะไม่ถ่ายนะคะ ค่ะ นะคะเช้านี้นะคะ EP ที่5นะคะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ